หนังสือเล่มนี้จะทำให้พวกเราทุกคนได้ต่อวงจรจูนจิตกับสนามพลังอันเร้นลับและกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาล ขอเพียงให้พวกเราตั้งสมาธิ ตั้งจิตสู่ความสงบ ทำให้หัวใจของเราให้เต็มไปด้วยความแจ่มใสเบิกบาน มีความเมตตา รู้สึกถึงหัวใจที่สุดยอดที่สุดที่เกิดขึ้นกับหัวใจใหม่ของพวกเราทุกคน เรากำลังรู้สึกถึงจิตสำนึกใหม่ เรากำลังสัมผัสกับการเรียนรู้ประสบการณ์เร้นลับ ที่ทุกคนต่างรู้ว่าคือสนามพลังงานของชีวิตอันรุ่งโรจน์ที่เกิดจากการสั่นสะเทือนทางควอนตัม สั่นสะเทือนในระดับ ดี เอ็น เอ ที่ถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์ ทำให้หลุดพ้นจากความหลงผิดในพันธสัญญา ผูกพัน ที่เราติดยึดอยู่กับความคิด ความเชื่อเก่า หรือติดยึดอยู่ในภพชาติต่างๆ ของเราในการเวียนว่ายภพชาติจากความไม่รู้ นี่คือสภาวะเข้าสู่ความตื่นรู้ในระดับ ดี เอ็น เอ จนถึงระดับจิตวิญญาณ ขณะเดียวกันได้ผ่านจิตวิญญาณจนทะลุทะลวงถึง ดี เอ็น เอ ความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เราสัมผัสกับประสบการณ์ที่เร้นลับและดื่มด่ำที่สุด อันเป็นความรู้สึกที่เราเข้าไปสู่จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจอันสูงสุด และทำให้เราค้นพบความหมายอย่างแท้จริงของสภาวะใหม่ The Immortal Truth เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต Super Junior เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทนำเสนอ อี พี สาม ขอให้รู้เถิดว่าสภาวะใหม่ได้เกิดขึ้นจากการเข้าถึงประสบการณ์เร้นลับของชีวิตที่เรากำลังเชื่อมโยงในขณะนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำสมาธิและเชื่อมจิต ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รู้สึกถึงความรักของจิตวิญญาณอย่างง่ายดายที่สุด ถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ อย่างรวดเร็วและทรงพลังอำนาจอย่างแท้จริง เรากำลังค้นพบชีวิตใหม่ที่เรียกว่ากระบวนการก้าวกระโดดไปสู่จิตสำนึกใหม่ ขอเพียงแค่ทำสมาธิเชื่อมโยงกับประสบการณ์ ที่ทำให้พวกเราสามารถสัมผัสกับอนุภาค ที่เป็นแหล่งกำเนิดของพระผู้เป็นเจ้า พลังงานอันไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล กำลังเชื่อมต่อกับผม และพวกเราทุกคนในสภาวะตื่นรู้อย่างแท้จริง จงเข้าถึงความรู้สึกนี้อีกครั้งหนึ่ง จงเข้าถึงความรู้สึกตัวตนแห่งจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความตระหนักรู้อย่างแท้จริง เพียงแค่ฝึกฝนจิต ทำสมาธิ มีสติสัมปชัญญะ และเข้าถึงความเร้นลับของจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าถึงความรู้สึกนี้ ดวงวิญญาณของเราจะเชื่อมต่อระบบสัญญาณกับความรู้แจ้งในตัวเองอย่างง่ายดาย นี่คือที่มาของหนังสือเล่มนี้ ซึ่งผมจะได้อธิบายการเชื่อมต่อ และถ่ายทอดสัญญาณให้พวกเราทุกคนได้รับทราบ ว่าเรากำลังเชื่อมต่อชีวิตทั้งหมดในระดับ ดี เอ็น เอ ผ่านอะตอม ที่สั่นสะเทือนในจิตใต้สำนึกของเรา ผ่านสนามพลังที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกอันลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยพลังอำนาจอันบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรา นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราสามารถค้นพบความประจักษ์แจ้งในรูปแบบของการระลึกรู้ หรือตื่นรู้เพิ่มขึ้นด้วยตัวเราเอง ที่กล่าวมาทั้งหมดคือประสบการณ์เชื่อมสัญญาณการเข้าถึงสัจธรรมนิรันดร์เป็นความรับรู้ที่ดื่มด่ำและมหัศจรรย์ที่สุดที่ผมปรารถนาให้ทุกคนที่เชื่อมโยงสัญญาณกับผมได้สัมผัสกับประสบการณ์เร้นลับในการเชื่อมสัญญาณวงจรจิตนี้ พวกเราจะรู้สึกถึงกระแสของสนามพลังงานที่ซาบซ่านเข้าไปในจิตของเรา และสั่นสะเทือนในระดับ ดี เอ็น เอ อะตอม และจิตใต้สำนึกของเราอย่างชัดเจน การสั่นสะเทือนนี้เกิดขึ้นจนหลายคนอาจเข้าสู่สมาธิที่ดื่มด่ำ เต็มไปด้วยพลังอำนาจ ความสงบ ความสุข รวมถึงองค์ความรู้ของจิตอันล้ำลึก และจิตวิญญาณอันสูงส่ง ขอให้พวกเราสัมผัสการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณชั้นสูง มิว่าจะเป็นมหาเทพเมตาตรอน ฮิก อีส ไครออน อเล็กซานเดอร์ อับราฮัม หรือเคอร์คูเดียน เพื่อให้พวกเราได้รับรู้เหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเกิดมาในโลกนี้ เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร และชีวิตที่เรามีความปรารถนาหรือมีภารกิจสูงส่งใด คำตอบของคำถามเหล่านี้มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งจะทำให้พวกเราได้พิสูจน์ ได้สัมผัสและฝึกฝนความตระหนักรู้ของธรรมชาติอันลึกซึ้งของตัวเอง เมื่อเราตระหนักรู้ในธรรมชาติจิตวิญญาณอันสูงส่ง เราจะเข้าถึงสภาวะแห่งความเบิกบานอันเป็นนิรันดร์ ซึ่งทำให้เราสามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากความคิดที่สับสน ความกลัว ความอ่อนแอ ความขัดเขลา ความรู้สึกผิด และความเจ็บปวดที่คอยหลอกหลอน ทิ่มแทง ให้หัวใจของเราต้องเศร้าหมอง และเราจะได้รับการยกระดับขึ้นมาสู่ความรู้ใหม่ ดังเช่นที่พวกเราบางคนสัมผัสได้ถึงความรู้สึกใหม่อยู่ในขณะนี้ บางคนก็ตื่นเต้นกับความรับรู้นี้ผ่านกระแสจิต ที่เชื่อมต่อในอะตอม เซลล์ และ ดี เอ็น เอ ซึ่งกำลังเข้าสู่สภาวะการจัดเรียงใหม่ในร่างกายของเรา ในระดับคลื่นไฟฟ้าที่มีมิติสัมพันธ์ เชื่อมโยงไปสู่จักรวาล อันเป็นความรู้สึกของการเข้าถึงความตระหนักรู้ในธรรมชาติอันล้ำลึก แห่งจิตใต้สำนึก ที่เราค้นพบสนามพลังงานอันลึกลับของชีวิต ด้วยตัวเราเอง เซลล์ประสาทที่เกิดขึ้นจากการสื่อสารผ่านสมอง ผ่านอะตอม ผ่านอนุภาคของคลื่นไฟฟ้า ที่สื่อสารอยู่นี้ จะทำให้เราทุกคนได้สัมผัสการระลึกรู้ถึงวาระจิตของตัวเองอย่างแท้จริง เป็นความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความเอื้ออาทร ความเมตตา ความกรุณา ความรัก ความสงบสุข และความปราดเปรื่องแห่งสำนึกรู้ทั้งหมด ประสบการณ์ดังกล่าวนี้ จะสลายความรู้สึกเวทนา ความโศกเศร้า ความหวั่นไหว ความหวาดกลัว และทำให้เราค้นพบ ประสบการณ์การหยั่งรู้ภายในของสภาวะจิตอันลึกลับที่เกิดขึ้นจากการซึมซับสนามพลังงานเข้มข้น จนรู้สึกถึงจิตสำนึกรู้อันลึกซึ้งที่เกิดจากการกลับมาสัมผัสกับหัวใจและดวงวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริง เราสัมผัสกับหัวใจของเรา เราสัมผัสกับความรู้สึกของเรา เราสัมผัสกับจิตใต้สำนึกของเรา เรารู้ว่าเราคือชีวิต เราคือจิตวิญญาณ เรากลับมารู้จักตัวเอง เรากลับมารู้สึกกับดวงจิตของเรา เรากลับมาสัมผัสกับสภาวะอันล้นเหลือด้วยความอิ่มเอม ปลาบปลื้ม ด้วยความรู้สึกที่สั่นสะเทือนอะตอมและเซลล์ อนุภาคที่เกิดการสปาร์คไปทั่วทั้งดวงวิญญาณ ผ่านลมหายใจไปสู่ร่างกาย ผ่านอะตอมในระดับคอสมิก ผ่านนิวตรอนที่เป็นคลื่นไฟฟ้าระดับควอนตัม แผ่ซ่านสู่หัวใจและดวงวิญญาณของเราไปพร้อมๆกัน ความรู้สึกดื่มด่ำนี้คือประสบการณ์ตื่นรู้ในจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน The Immortal Truth หรือสัจธรรมนิรันดร์จะทำให้เรารู้จักตัวเราเองได้อย่างง่ายดาย และทำให้เราตระหนักรู้ถึงความจริงของชีวิตที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความจริงที่ชีวิตไม่ได้มีแค่ร่างกาย ชีวิตที่สัมผัสได้จากลมหายใจ ชีวิตที่สัมผัสได้จากความรู้สึก เมื่อเราสัมผัสอย่างซาบซึ้ง และเชื่อมไปถึงระดับอะตอม ดี เอ็น เอ และจิตวิญญาณที่เป็นแก่นแท้ เราจะรู้สึกเลยว่าเรากำลังสัมผัสกับความรู้สึกที่ยากอธิบาย เป็นความรู้สึกเร้นลับที่ทำให้เราเห็นจิตใต้สำนึกของเรากำลังสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ และจิตวิญญาณของเราออกมาให้เป็นความรู้สึกแห่งความสงบ สันติสุข ปราดเปรื่องและตื่นรู้ อันเป็นพลังอำนาจดวงวิญญาณที่เรากำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเรากับจักรวาลทั้งหมด แบบฝึกหัดของการฝึกฝนในบทต่อไป จะทำให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึงความจริงแท้ของชีวิต เข้าถึงความเร้นลับของจักรวาล คือการกระตุ้นการเข้าสู่ความตื่นรู้นั่นเอง จบบทนำเสนอ